เรื่อง จะช่วยใครต้องเข้าใจเขาด้วย มีเรื่องเล่าว่ามีหญิงท้องแก่คนหนึ่งขึ้นรถเมล์ พอขึ้นบันไดรถเมล์เธอก็เดินอุ้ยอ้ายเข้าไปในรถปรากฏว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งอายุ7 ขวบได้ เขาได้ลุกขึ้นยืน หญิงท้องแก่คนนั้นเธอเห็นเด็กคนนี้ยังเป็นเด็กอยู่แถมถือกระเป๋าใบใหญ่อีกด้วยแล้วก็ยิ้มพร้อมกับพูดว่าไม่ต้องหรอกลูกนั่งลงเถอะ เด็กน้อยนั้นก็นั่งลง สักพักหนึ่งเด็กคนนี้ก็ลุกขึ้นใหม่อีกหญิงท้องแก่นั้นก็เอ็นดูเด็กซาบซึ้งในน้ำใจที่อุตส่าห์ลุกให้เธอได้นั่งเธอเลยพูดขึ้นว่าน้าบอกว่าไม่ต้องน้ายืนได้อีกพักหนึ่งน้าก็จะลงอยู่แล้วเธอก็กดไหล่ของเด็กนั้นเบาๆเพื่อให้เด็กนั้นนั่งลง ผ่านไปสักพักหนึ่งเด็กนั้นก็ลุกขึ้นมาอีก เธอเลยพูดขึ้นว่า หนูนี่น่ารักจริงๆนะแต่ไม่ต้องลุกหรอกนั่งลงเถอะแล้วเธอก็กดไหล่เด็กนั่งลงไปอีก สักพักหนึ่งเด็กก็ลุกขึ้นมาใหม่พร้อมกับดวงตาที่ละห้อยแล้วก็ได้พูดออกมากับเธอนั้นว่าคุณน้าครับให้ผมลงจากรถเมล์เถอะครับผมเลยบ้านมาแล้ว3 ป้าย หญิงท้องแก่คนนั้นเธอมีความปรารถนาดีเห็นเด็กลุกก็เกรงว่าเด็กจะต้องยืนถือกระเป๋า เด็กอุตส่าห์มีน้ำจิตน้ำใจเลยบอกให้เด็กนั้นนั่งลงแต่ไม่ใช่ให้นั่งเปล่าๆนะบางทีเธอก็กดไหล่ของเด็กลงไปอีกด้วย ทั้งที่เด็กนั้นตั้งใจจะลงจากรถเมล์ต่างหากล่ะเพราะว่าถึงบ้านของเขาแล้ว แต่กลายเป็นว่าความปรารถนาดีของหญิงท้องแก่คนนั้นทำให้เด็กต้องเดินกลับบ้านตั้ง3 ป้ายรถเมล์เลยทีเดียว ความปรารถนาดีของหญิงคนนั้น ทำให้ไปสร้างภาระให้กับเด็กคนนั้นอีก อันนี้เพราะอะไร เพราะว่าไปคิดเอาเองว่าเด็กเขาลุกเพราะว่าจะให้เธอนั่ง ถ้าถามสักหน่อยว่าลุกทำไมอาจจะรู้คำตอบเด็กว่ากำลังจะลงจากรถเมล์เพราะว่าถึงบ้านของเขาแล้ว ความปรารถนาดีของหญิงท้องแก่ก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับเด็กคนนั้นได้เลย บ่อยครั้งในความปรารถนาดีของคนเรานั้น แม้จะน่าชื่นชมก็จริงแต่ก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่เราอยากจะช่วยเหลือด้วย บางทีคนนั้นเป็นลูกของเราก็ได้พ่อแม่ปรารถนาดีกับลูกๆหยิบยื่นอะไรต่างๆให้กับลูกๆบางทีไม่ใช่สิ่งที่ลูกต้องการเลยแต่ด้วยความปรารถนาดี เลยพยายามให้ กลายเป็นการยัดเยียดไป อาจจะสร้างปัญหาให้กับลูกๆของตนเองได้ บางทีคนเราก็อาจจะต้องทำอย่างนั้นกับเพื่อนๆด้วยเหมือนกัน อย่างเพื่อนที่กำลังเศร้าโศกเสียใจ เพราะต้องสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป เรามีความปรารถนาดีก็จริง อยากจะให้เพื่อนนั้นได้เข้าใจในธรรมะ จะให้หายจากความเศร้าโศกเสียใจต่างๆเหล่านั้น ก็ได้เอาหนังสือธรรมะไปให้เขาบ้าง เอาซีดีหรือเอาเทปธรรมะไปให้บ้าง ถ้าเป็นสมัยก่อนโน้น แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยได้ฟังซีดีกันมากอีกแล้ว ก็เพราะว่ามีสื่อธรรมะในรูปแบบอื่นๆมาทดแทนมากมาย บางทีบางคนก็ชวนเขาไปเพื่อปฏิบัติธรรมกัน พอเขาไม่ไปก็พยายามลากให้ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมะกัน จะได้หายจากความโศกความเศร้า แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนต้องการเลย หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมนั่นแหละ พอเขาปฏิเสธขึ้นมา เราก็จะมีความโกรธในจิตใจ หาว่าไม่รับเอาความปรารถนาดีของเรา หรือไม่เห็นแก่ความตั้งใจดีของเราเลย อะไรในทำนองนั้น การที่เราอยากจะให้ แต่ไม่รู้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการ หรือเหมาะกับเขาหรือไม่ ไปยัดเยียดให้กับเขา พอเขาขัดขืนต่อต้านขึ้นมา หรือเขาไม่รับ ก็ไปเกิดความโกรธกับเขาขึ้นมาอีก อันนี้เกิดขึ้นกับพ่อแม่กับลูกๆได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เพื่อนกับเพื่อนเท่านั้นนะ ฉะนั้นอันความปรารถนาดี แม้จะออกมาจากจิตใจก็ตาม แต่ว่าต้องใส่ใจกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเขาพร้อมไหม หรือเขาต้องการหรือเปล่า หรือว่าเขามีปัญหาจริงๆนั้นคืออะไรกันแน่ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในความปรารถนาดีของเรา ก็จะไปสร้างปัญหาให้กับเขาได้ บางทีเขาไม่ปฏิเสธ แต่เขากล้ำกลืนต้องทำด้วยความจำใจ เพราะเกรงอกเกรงใจเรา และเห็นแก่ความปรารถนาดีของเราอีกด้วย กลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ช่วยเขา กลับไปสร้างความกดดันให้กับตัวเขาอีก หรือสร้างปัญหาให้กับตัวเขาก็เป็นได้นะ มีเรื่องเล่ามีผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นอัลไซเมอร์ พอเป็นอัลไซเมอร์ก็มีปัญหาจะไปไหนมาไหนไม่ได้ จะเกิดอาการหลงทาง บางทีหนีออกจากบ้านไปโดยที่ไม่บอกใครๆ แล้วกลับมาบ้านก็ไม่ถูกอีก มีอยู่วันหนึ่ง เขาขับรถไป เห็นคนแก่ยืนเงอะเงอะงะงะอยู่ตรงหัวมุมสี่แยก เขารีบจอดรถแล้วก็รีบพาคนแก่นั้นกึ่งลากกึ่งพยุงขึ้นรถเขามา ขับรถไปสักพักหนึ่งก็ถามคุณลุงว่าจะไปไหน บ้านลุงอยู่ไหนครับ เพราะเขาเข้าใจว่าคุณลุงนั้นคงมีความจำที่เสื่อมอยู่ กลับบ้านคงไม่ถูกอะไรในทำนองนั้น ลุงคนนั้นก็เงอะเงอะงะงะงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง ไม่ทันจะตอบชายคนนั้นก็บอกว่า รีบๆบอกมาเลยครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจอะไรผม บ้านลุงอยู่ที่ไหนผมจะไปส่งสุดท้ายคุณลุงคนนั้นก็บอกว่าโน่นอยู่ตรงหัวมุมนั่นแหละตรงที่เธอรับฉันขึ้นรถมานั่นไง ฉันกำลังจะเดินข้ามถนนกลับบ้านพอดีกลายเป็นว่าเลยบ้านไปเป็นกิโลกิโลเลยแหละ อย่างนี้ก็เป็นความปรารถนาดีแต่ว่าไม่รู้ความต้องการของคนที่เราอยากที่จะช่วยเหลือนั้นๆ จะช่วยใครต้องรู้จักว่าเขานั้นเป็นใครเขาต้องการอะไรกันในขณะนั้น มีเรื่องเล่าของนัทรูดิน วันหนึ่งเห็นคนเอะอะโวยวายส่งเสียงอยู่แถวสระน้ำเขาก็เอะใจเลยเดินเข้าไปที่นั่น ปรากฏว่าคนกำลังมุงดูว่ามีชายคนหนึ่งกำลังดำผุดดำว่ายพลุบโผล่อยู่เหนือน้ำแล้วก็สำลักน้ำด้วยซึ่งอยู่ไม่ไกลกับตลิ่งนักผู้คนพากันยื่นมือให้เขาได้จับแต่ชายคนนั้นแม้ว่าตัวเองจะแย่อย่างไรก็ไม่ยอมจับมือใครๆทำท่าจะจมน้ำอีกด้วย นัทรูดินเห็นอย่างนั้นเลยแหวกฝูงชนไปที่ริมตลิ่งแล้วก็ยื่นมือพร้อมพูดกับชายคนนั้นว่า คว้ามือฉันไว้สิคว้ามือฉันไว้ปรากฏว่าชายคนนั้นคว้ามือนัทรูดินแล้วนัทรูดินก็ช่วยดึงเขาขึ้นมาบนฝั่งได้เป็นอันรอดชีวิตมาได้ ผู้คนแถวนั้นก็เลยแปลกใจว่า ทำไมนัทรูดินจึงคว้ามือเขาได้แต่ทำไมคนอื่นยื่นมือให้เขาจับเขาไม่คว้าเลย นัทรูดินบอกว่าคนนี้เขาเป็นพ่อค้าเขาเป็นพ่อค้าที่หน้าเลือดอีกต่างหาก ไม่เคยยื่นอะไรให้กับใครๆเลย มีแต่จะคว้าจากคนอื่นเท่านั้นผมรู้ว่าคนอย่างนี้ถ้าบอกให้เขายื่นมือมาเขาจะไม่จับมือของใครได้หรอกต้องพูดคำว่าคว้ามือฉันสิคว้ามือฉันสิเขาจึงจะจับมือนั้นทันที อันนี้เป็นความชาญฉลาดของนัทรูดิน อยากจะช่วยคนที่จมน้ำแต่ต้องรู้ว่าเขานั้นมีนิสัยอย่างไรคนที่กำลังจมน้ำเขาไม่ยอมยื่นมือของเขาให้ใครเด็ดขาดเพราะว่าตัวเขาเองนั้นไม่เคยยื่นอะไรให้กับใครเลยแต่ถ้าบอกให้คว้าเขาก็จะรีบคว้าทันทีเพราะเขาชอบคว้าอะไรจากคนอื่นเสมอๆถึงเวลาแม้จะต้องเสียชีวิตแล้วก็ตามก็ยังไม่ยอมยื่นมือให้กับใครมีแต่จะคว้าจากคนอื่นอย่างเดียวเท่านั้น นัทรูดินเข้าใจจิตวิทยาของคนที่ตัวเองต้องการจะช่วย ไม่ใช่ว่าอยากจะช่วยแล้วช่วยได้เลย ต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เราอยากจะช่วยนั้นเป็นใคร เขากำลังต้องการอะไรอยู่ เขามีนิสัยอย่างไรอีกด้วยยิ่งดี ฉะนั้นเวลาที่เราปรารถนาจะช่วยใครๆก็อย่าเอาแต่ความจริงที่เราเห็นอยู่นั้นๆหรือความปรารถนาดีของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวต้องดูอีกคนด้วยว่าเขากำลังต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือไม่ หรือว่าเขากำลังมีปัญหาอะไรอยู่และต้องการความช่วยเหลือจริงแบบไหน อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องใช้ปัญญาอีกด้วย ไม่ใช่แค่ใช้ความปรารถนาดีอย่างเดียวไม่ได้ผลที่แน่นอนนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ